ทีมวิจัย Aquadapt จัดสัมมนาเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 20-21 พฤศจิกายนนี้ อำเภอสันทรายร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจัดกิจกรรมงานประเพณีของดีอำเภอสันทรายประจำปี 2558 สวนสัตว์เชียงใหม่แถลงข่าวยืนยันแม่แพนด้าหลินหุ้ยแท้งลูกน้อยหลังตั้งท้องกว่า 135 วัน สวัสดีค่ะรับชมข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นในวันพุธที่ 18 พฤศจิกายน 2558 นะคะ 18 นาฬิกาโดยประมาณค่ะกลับมาติดตามข่าวสารเช่นเคยนะคะทาง LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แห่งนี้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ค่ะคุณผู้ชมเริ่มต้นกันด้วยการจัดสัมมนานะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจและก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งค่ะกับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะซึ่งทางทีมวิจัย Aquadapt ค่ะก็ได้จัดสัมมนาเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้สำหรับผู้ที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยนะคะในวันที่ 20 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้ที่โรงแรมดวงตะวันจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ดร.พิมพการเลอเบลนะคะนักวิจัยทีม Aquadapt ค่ะได้เข้าร่วมในการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำสัปดาห์พร้อมกับได้ประชาสัมพันธ์การจัดสัมมนาหัวข้อการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำซึ่งเป็นการสัมมนาร่วมกันนะคะระหว่างเกษตรกรนักวิทยาศาสตร์ผู้ปฏิบัติการและผู้วางแผนนโยบายถึงการเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศค่ะซึ่งในการสัมมนาในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเพื่อทำความรู้จักและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะนอกจากนี้ยังมีการบรรยายพิเศษเรื่องความเสี่ยงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและทางเลือกการปรับตัวในภาคการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในประเทศไทยโดยดร.หลุยส์ เลอเบลนะคะผู้อำนวยการหน่วยวิจัยและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะการสัมมนาเรื่องการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากดร.จูอดีพงษ์มณีรัตน์รองอธิบดีกรมประมงนะคะเป็นประธานในการเปิดการสัมมนาซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 20 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้ณห้องเชียงแสนโรงแรมดวงตะวันจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะคะคุณผู้ชมที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะรวมไปถึงเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาค่ะในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ย่อมได้รับผลกระทบในทุกๆปีนะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้ติดตามแล้วก็สำรวจกันอย่างต่อเนื่องค่ะถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะซึ่งแน่นอนว่าหากอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะคะก็จะทำให้ สัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาค่ะเกิดอาการที่เราเรียกว่าน็อกน้ำนั่นเองนะคะซึ่งผู้ที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็จะได้รับผลกระทบแล้วก็เกิดความเสียหายตามมานั่นเองค่ะในการสัมมนาในครั้งนี้ถือว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งหัวข้อสัมมนาที่ไม่ควรพลาดค่ะขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันไปด้วยนะคะในวันที่ 20 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้ที่โรงแรมดวงตะวันจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต่อกันด้วยการเปิดขออภัยค่ะต่อกันด้วยการแถลงข่าวถึงการจัดกิจกรรมนะคะในช่วงนี้แน่นอนว่าหลายภาคส่วนก็เริ่มที่จะจัดกิจกรรมแล้วก็จัดงานใหญ่ๆกันแล้วเนื่องจากเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวไฮซีซั่นนั่นเองนะคะนักท่องเที่ยวก็เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันด้วยนะคะ เช่นเดียวกันกับที่อำเภอสันทรายค่ะเมื่อช่วงค่ำวันนี้นะคะก็มีการแถลงข่าวการจัดงานใหญ่ประจำอำเภอซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะในงานของดีอำเภอสันทรายประจำปี 2558 ค่ะบริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอสันทรายนายมงคลสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานของดีอำเภอสันทรายโดยมีหลายหน่วยงานเข้าร่วมนะคะและนำของดีอำเภอสันทรายบางส่วนค่ะของแต่ละตำบลนะคะมาโชว์กันด้วยนะคะสำหรับการจัดงานในปีที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่อำเภอสันทรายแล้วก็นักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากจึงทำให้ปีนี้ค่ะคุณผู้ชมมีการขยายพื้นที่จัดงานนะคะจากเดิมจากปีที่ผ่านมาจัดที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอสันทรายค่ะในปีนี้ก็จัดที่บริเวณสนามด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะเป็น2ที่นะคะขยายพื้นที่ให้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับการจัดงานนะคะของดีอำเภอสันทรายได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาคเอกชนห้างร้านหลายแห่งในอำเภอสันทรายค่ะการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีในประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์สินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของอำเภอสันทรายหรือว่าสินค้าโอท็อปให้รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะงานนี้นะคะของดีอำเภอสันทรายจะจัดขึ้นในวันที่ 5-7 ธันวาคม 2558 นี้ค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะ 5-7 ธันวาคมนี้ค่ะที่บริเวณสนามด้านหน้าและก็ด้านหลังที่ว่าการอำเภอสันทรายนะคะกับงานของดีอำเภอสันทรายประจำปี 2558 นั่นเองค่ะแน่นอนว่านอกเหนือจากสินค้าโอท็อปแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะคะทางการเกษตรรวมไปถึงสินค้าที่หลากหลายค่ะมาจำหน่ายภายในงานนี้ด้วยนะคะก็อย่างที่ชื่องานได้บอกไว้ค่ะของดีอำเภอสันทรายแน่นอนว่าต้องนำของที่ขึ้นชื่อของอำเภอสันทรายมาจำหน่ายกันอย่างแน่นอนค่ะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวงานนี้ช่วงต้นเดือนหน้าค่ะธันวาคมนะคะต่อกันด้วยอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นแม่แพนด้าหลินหุ้ยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะนับเป็นวันที่ 148 หลังการผสมเทียมนะคะ เราก็ได้ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องทั้งพฤติกรรม ความเปลี่ยนแปลงต่างๆของหลินหุ้ยนะคะ แล้วก็สังเกตการกันอย่างใกล้ชิดทั้งทีมวิจัยนะคะ ทีมสัตวแพทย์รวมไปถึงเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่กันด้วยนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ทั้งผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ทางหัวหน้าโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทยนะคะ รวมไปถึงผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ถึงการแท้งลูกนะคะของแพนด้าหลินหุ้ยที่เข้าสู่วันที่ 148 หลังการผสมเทียมค่ะ เมื่อวานนี้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ นายเบญจพลนาคประเสริฐผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นายสัตวแพทย์ดร.บริพัตรสิริอรุณรัตน์หัวหน้าโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทย และนายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ร่วมกันแถลงข่าวค่ะ ยืนยันนะคะว่าแม่แพนด้าหลินหุ้ยแท้งลูกน้อย โดยนายเบญจพลค่ะกล่าวว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ประสบความสำเร็จในการผสมเทียมแม่แพนด้าหลินหุ้ย ยืนยันแม่แพนด้าหลินหุ้ยตั้งท้องค่ะ แต่ไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้นะคะ นั่นก็คือการมีลูกแพนด้าน้อยอย่างน้อย1ตัวในปีนี้ เนื่องจากเกิดการแท้งระหว่างการตั้งครรภ์ค่ะซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติต่างๆนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและก็ต่างประเทศยืนยันว่าแม่แพนด้าหลินหุ้ยแท้งลูกน้อยอย่างแน่นอนค่ะ ขณะที่ด้านนายสัตวแพทย์ดร.บริพัตรสิริอรุณรัตน์นะคะ ก็เปิดเผยว่าหลังจากระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนลดลงจนใกล้ถึงระดับปกติหลินหุ้ยมีพฤติกรรมการเลียอวัยวะเพศอย่างต่อเนื่องขณะที่คณะทำงานนะคะก็เฝ้าระวังการคลอดอย่างใกล้ชิด เมื่อไม่พบการเกิดลูกในช่วงวันที่กำหนด จึงทำการอัลตราซาวด์อีกครั้งค่ะ ยังพบตัวอ่อนแล้วก็มีโครงสร้างขยายใหญ่ขึ้นนะคะ จึงเฝ้าระวังการคลอดอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ แล้วก็ระดับฮอร์โมนนะคะก็ลดลงจนถึงระดับปกติในวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่พบการเกิดลูกนะคะคุณผู้ชม แล้วก็พฤติกรรมของลินหุ้ยก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ จากที่มีอาการเรียกว่ามีอาการตั้งท้องก็กลับมามีพฤติกรรมปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ คาดว่าตัวอ่อนเกิดการดูดกลับไปแล้วค่ะ แสดงว่าการตั้งท้องของลินหุ้ยในครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จค่ะสำหรับแผนขั้นต่อไปในการดูแลแพนด้าหลินหุ้ยนะคะ จะดำเนินการอัลตราซาวด์หลินหุ้ยอีกครั้งในช่วงต้นเดือนธันวาคม เพื่อเตรียมความพร้อมของหลินหุ้ยสำหรับการผสมเทียมในฤดูกาลต่อไปค่ะ พร้อมทั้งเพิ่มผู้เชี่ยวชาญจากประเทศจีนมาดูแลหลินหุ้ยอย่างใกล้ชิดในช่วงเวลาการเจริญพันธุ์ และจะดำเนินการปรับเปลี่ยนสถานที่อยู่ของหลินหุ้ยโดยการเพิ่มความมืดให้มากขึ้นนะคะ เนื่องจากที่ประเทศจีนกลางคืนยาวนานกว่ากลางวันในช่วงของฤดูหนาวค่ะ จะทำให้หลินหุ้ยมีพฤติกรรมเหมือนที่ประเทศจีน และจะทำให้ฤดูการเจริญพันธุ์เป็นไปตามธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายท่านนะคะก็ติดตามแล้วก็ให้ความสนใจโดยเฉพาะ แฟนคลับของแพนด้าด้วยนะคะในประเทศไทยแล้วก็ที่ประเทศจีนค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางทีมงานนะคะทั้งในส่วนของสวนสัตว์เชียงใหม่เองแล้วก็ทีมวิจัยนะคะแล้วก็ทางองค์การสวนสัตว์ด้วยนะคะสำหรับการแท้งลูกของแม่แพนด้าหลินหุ้ยในครั้งนี้แต่ว่าในครั้งต่อไปนะคะก็ทีมงานสัตวแพทย์แล้วก็ทีมวิจัยก็ยังยืนยันค่ะว่าจะเดินหน้านะคะให้แพนด้าหลินหุ้ยมีลูกอย่างน้อย1ตัวอย่างแน่นอนค่ะก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะทั้งในส่วนของทีมวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าแล้วก็สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมเองนะคะก็ยังคงสามารถไปชมความน่ารักของแม่แพนด้าหลินหุ้ยแล้วก็ช่วงๆได้ตามปกตินะคะที่สวนสัตว์เชียงใหม่ทุกวันนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะกลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่ค่ะทาง LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แห่งนี้ 18 นาฬิกาโดยประมาณเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ